โอ้โห เก่งจังเลย รูปอะไรคะอันนี้
สามเหลี่ยมค่ะ
อะไรคะ square เปล่า
square ค่ะ
square คืออะไรคะ สีอะไรเอ่ย
สี่เหลี่ยมค่ะ
ค่ะอ้าวต่อไปรูปต่อไปวาดรูปอะไรดีคะ ต่อไปวาด triangle ให้แม่ดูหน่อยได้ไหมคะ
อันไหนอะคะ
ตรงนี้วาด triangle ตรงนี้ได้ไหมคะ
สีอะไรดีคะ
เอาสี เขียวอยู่ไหนล่ะคะ green นะ โอ้ยเก่งมากเลยลูก อ้าวแล้วไหน circle อยู่ไหนคะ
ชักข้อนี้ค่ะ
circle รูปอะไรคะลูก
วงกลมค่ะ
อ้าวไหนวาด circle ให้คุณแม่หน่อยนะคะ
เอาสีไหนดีคะ
เอาสี เอา purple ไหมเอาไหมคะ
พ่อก็ได้
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่พ่อนะสีน้ำเงิน
อ๋อเหรอคะ น้ำเงินว่าไงคะ
บู
ค่ะ อ้าว เก่งมากเลยค่ะ ไหนสวัสดีสวยๆกันสิคะ สวัสดีค่ะ